ก็ไม่คิดหรอกว่าจะได้กลับมาร้านนี้อีกครั้ง แต่มากี่ครั้งก็สนุกเหมือนเดิมแก
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Y2K นะคะ มา hangout กับเพื่อนสาวเบาๆ
แต่จะบอกว่ามากี่ครั้งเจ้าของร้านเขาก็ต้อนรับดีเหมือนเดิม
เพิ่มเติมคือชนแก้วเก่งมากคุณนะ
ด้วยความที่เป็นร้านชื่อ Y2K อะดนตรีสดอะไรเงี้ย
เนาะ
เพลงก็จะเป็น feel แบบย้อนยุค 90 เบาๆ
ยุค
เพลงนี่คือจี๊ดถึงใจทุกเพลงเขานะคะมี
ร้านของ
2 ชั้นนะคะ ใครอยากได้โซนแบบเหมือน VIP ก็ชั้น 2 เลยนะเป็นแบบมุมส่วนตัวเลยอะเนาะ
เพราะว่า และจะบอกว่ามุมที่เราชอบ
ชอบกับเพื่อนมากก็คือมุมนี้นะ เป็นมุมหน้าห้องน้ำมีให้ถ่ายรูปด้วยสาวๆชอบมาก
สำหรับใครที่อยากมา hangout ร้าน Y2K นะคะ เขามีโปรโมชั่นประจำเดือนที่คุ้มมาก ๆเลย
บอกเลยร้านนี้ไม่ปักหมุดแล้วให้เป็นร้านประจำ hangout กับเพื่อนเลย
สำหรับพิกัดร้าน Y2K
อยู่ในซอยโครงการอคอลอยู่ติดกับโรงพยาบาลวิมุตเดินทางมาง่ายๆ มา BTS ก็ได้